มีคำกล่าวของผู้คนมักจะพูดเอาไว้ว่า ปลูกอะไรก็ได้กินนั่นแหละครับ แม่คำพูดนี้ไม่ปฏิเสธเลยครับ เพราะข้าพเจ้านำสายพันธุ์ของมะม่วงแดงจักรพรรดิมาลงเอาไว้ สามปีกว่าๆ ปีนี้ติดผลแล้วครับ ห้อยระยงระยางก็ไม่ต่ำกว่าสิบลูกแล้วครับนะ มะม่วงแดงจักรพรรดินี่ โดยส่วนตัวก็ชอบอยู่นะครับ สีสันมันดูแบบแปลก ผลก็ไม่เลวแล้วครับ อย่างที่หลังบ้านที่เห็นอยู่ขณะนี้ก็ใหญ่ ใหญ่พอได้ครับ ส่วนจะกี่ขีดเดี๋ยว ตอนแก่แล้วจะลองเอามาชั่งดูอีกทีหนึ่ง รสชาติก็ไม่เลวแล้วครับ ครับอยากกินมะม่วงก็ต้องปลูกมะม่วง อยากกินอะไรก็ต้องปลูกอันนั้น มันดูแลไม่นานเราก็จะมีมะม่วงกินหรือผลไม้กินแน่นอนครับ